สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ นะครับ มื้อนี้นะครับสิมา เว้าถึงปรากฏการณ์ นะครับอย่างน้อยๆปรากฏการณ์ สามปรากฏการณ์นะครับ สำหรับ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับ พ่อโจนะครับมื้อนี้สิมา มาเว้า นะครับ ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้น ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับปรากฏการณ์ แรกก็คือ ปรากฏการณ์แห่ง สองพ่อลูก นะครับที่มาเจอกันโดย บ่แม่นบังเอิญนะครับหลายคนก็ให้ความ คิดเห็นหรือว่าตั้งข้อสังเกต หลายคนอยู่นะครับว่า สองพ่อลูกนี่มาเจอกันได้จังใด นะครับหลายคนก็บอกว่าเป็น บุญ วาสนาร่วมกัน บางคนก็บอกว่า ฟ้าประทานมานะครับเอิ้นว่า พระเจ้าทรงมานะครับ ให้มาพ้อกันผู้หนึ่งเป็น ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับผู้หนึ่งเป็น สาวน้อยมหัศจรรย์นะครับ ได้เดินทางมาพ้อกันนะครับเมื่อ สามเดือนที่แล้ว นะครับ สองเดือนกว่าหรือเกือบสามเดือนแล้ว ประมาณนี้นะครับ แต่ว่า ปรากฏการณ์นี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ มันอัศจรรย์นะครับเมื่อสองคนนี้มาพ้อกัน นะครับ บอสโจ ก็ได้ตัดสินใจ บอกว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งมาเป็นลูกบุญธรรมรับมา เป็นลูกได้ครับบ่แม่นรับมาเป็นในเขามาอยู่ในวงส่วนใหญ่หัวหน้าวง เวลาคนมาออดิชั่นก็จะรับเขามาเป็นลูกวงมาเป็น นักร้องประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง มา ก็เป็นแค่นักร้องประจำวง แต่ว่า รับมาเป็นลูกบุญธรรมนะครับจริงๆน้องอุ๋งอิ๋งก็มีพ่อมีแม่นะครับแม่หน่อย พ่อเอกนะครับซึ่งอยู่ ศรีสะเกษอำเภอเมืองนะครับ สองพ่อลูกเนี่ยมาพ้อกันกะเฮ็ดให้เฮาเห็นปรากฏการณ์ที่น่าฮักนะครับ น่าฮักนะครับก็คือว่าเพิ่น มีคอนเทนต์ตลอดนะครับตั้งแต่เพิ่นพ้อกันมานะครับเรามีโอกาสได้มา ร้องเพลง ที่ว่า เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ต่อมาก็เป็นเพลง เลือกเขาสาอายนะครับ ต่อมาบอสโจก็มา เพลงที่ไล่กันมากก็คือ จบ แบบบ่เท่นะครับ สามเพลงนี่นะครับของพ่อลูกคู่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเพลงที่ผมให้คำว่าปรากฏการณ์มันอัศจรรย์ มันอัศจรรย์อย่างไรครับติดหนึ่งมาแรงทั้งสามเพลงณเวลานี้เพลงล่าสุดของพอของผู้พอเนี่ยนะครับ ก็ ติดหนึ่งมาแรงอยู่เดี๋ยวนี้นะครับกำลังสิเข้าสู่สองล้านนะครับตอนนี้ประมาณล้านห้าล้านหกหรือกำลังแล้วนะครับ หลังจาก ผม เว้าจบนี่อาจจะสองล้าน นะครับนี่คือปรากฏการณ์แห่งการอัศจรรย์นะครับที่สองพ่อลูกมาพ้อกัน มันบ่แม่นโดยบังเอิญนะครับผมเชื่อว่าแน่นอนครับสองพ่อลูกนี่จะต้องมีอีหยังที่ มีความหมายกว่านั้นนะครับในการสื่อสาร ถึงจิตใจของทั้งสองคนว่ามัน มันเป็นหยังจะต้องออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ สรุปแล้วนะครับสองพ่อลูกนี่ก็ถือว่ามหัศจรรย์นะครับพ่อก็ถือว่าสุดยอดของการเป็นนักบริหาร จนได้รับ โล่ครับวัง สองสามมือที่ผ่านมา โล่ของผู้บริหารดีเด่น แล้วก็ลูกสาวก็มาได้รับโล่ลูกกตัญญู นั่นหมายว่าความกตัญญูของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อ พ่อแม่ทั้ง ทั้งพ่อแม่หน่อยนะครับพ่อเอกแล้วก็ พ่อโจแม่นุชผมก็เชื่อว่านี่คือสิ่งที่เธอได้รับนะครับ ผมเลยถือว่าเป็นพ่อ ลูกแห่งฤดูกาลนี้ นะเป็นพ่อลูกแห่งวงการหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เดินทางมาถึง จุด ที่สำคัญจุดที่ว่าเป็น ความ นิยมอย่างสูงสุดในณเวลานี้นะครับ ต่อมาการอัศจรรย์อันที่สองเนี่ยปรากฏการณ์แห่งแห่ง แห่งการเปลี่ยนแปลงของวงการหมอลำนะครับที่ผมว่าเปลี่ยนแปลงนี่มันเปลี่ยนแปลงแนวใดมันบ่แม่นเปลี่ยนแปลงที่ว่าวงการหมอลำเปลี่ยนแปลงนะครับมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงของผู้ฟังหมอลำครับ ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าอ้าวเกิดความรู้สึกถึงหรือว่าประทับใจว่า มีผู้เฒ่าไปฟังหมอลำทุกคืนทุกคืนเนี่ยนะครับคืนละบ่น้อย คนหนุ่มคนสาวเนี่ยก็มีอยู่หรอกครับแต่ว่ามันบ่บ่บ่คือปรากฏการณ์ของผู้เฒ่า ผู้เฒ่าวัยห้าสิบขึ้นไปเนี่ย ได้ มีความ แตกตื่นขึ้นมานะครับอยากไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเสียง เว้า ไปทั่ว ทุกภูมิภาคทั่วไทยทั่วโลกนี่นะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งไปแสดงหม่องใดก็จำเป็นต้องไป เห็นบ่ครับเฮาสิเห็นปรากฏการณ์การปูสาดปูเสื่อไป หยังล่ะไปจับจองทุกมื้อทุกคืนไปเล่นไสก็ตามนะครับก็มีการไปจับจอง แล้วก็ ในขณะเดียวกันนะครับปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงนี่ก็คือ มันเฮ็ดให้ คนที่บ่เคยมักหมอลำ กลับมามักหมอลำครับอันนี้มันมันก็เหลือเชื่อคือกันนะครับว่ามัน มันมันเป็นหยังครับมันเหมือน มีอีหยังสักอย่างไปสะกด ผมก็เลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเองนั่นก็เป็นคนธรรมดาเด้ครับคันเบิ่งพอดีพองามของเพิ่นเนี่ยนะเท่าที่เบิ่งเนี่ยเป็นคนมาแบบพอดีพอดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันอัศจรรย์สิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์ก็คือมันดึงดูดคนครับเสียงของเพิ่นหรือคำเว้าคำจาของเพิ่นลูกเล่นของเพิ่นการแสดงออกของเพิ่นเนี่ยมันเป็นการดึงดูดผู้คน ผมก็เลยว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ เกิด การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คือกันในวงการหมอลำนะครับเช่นมีคนเข้าไปเบิ่งจนว่า เอิ้นว่า ได้ เอาสังกะสีนี่ขยายออก ทุกคืนเลยนะครับ ปรากฏการณ์นี่แล้วก็มี มาลัยมีทิปทุกคืนนะครับ ก็มีคนเอาสิ่งของไปให้บ่ว่าที่เป็นลูกโป่งตุ๊กตาโอ้ยพี่น้องครับจนได้สิได้สร้างบ้านให้ตุ๊กตานี่ก็คือสิ่งที่ปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของวงการหมอลำลูกทุ่งในเวลานี้นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ เฮ็ดให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการ ของ หมอร้องหมอลำผู้บ่เคยมักกับมามักนะครับประการต่อมานะครับปรากฏการณ์นี้เอิ้นว่าปรากฏการณ์แห่งวงการ YouTube พี่น้องครับ YouTube บ่ว่าช่องไหน กระท่อมชมจันทร์ channel ก็ยอมรับคือกันนะครับว่า เห็นน้องอุ๋งอิ๋งติดตามน้องอุ๋งอิ๋งแล้วมันก็อดมาเว้าบ่ได้ฐานะที่เฮามีช่อง นะครับช่องของเฮาก็คือเป็นช่อง YouTube ทั่วไป นะครับ ผู้ใดเข้ามา รับฟังรับชมเฮาก็ ให้กำลังใจนะครับฉะนั้นช่องของเฮานี่คอนเซปต์เฮาก็คือ อ่าเพื่อ อ่าเป็นช่องที่มีสาระและความบันเทิงเฮาก็เฮ็ดมาจังซี่มาโดนแล้วนะครับมีดนตรีดีดพิณ อ่าร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังแหน่พอมาฮอดน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมาเนี่ย มันก็ได้ติดตามครับ ตั้งแต่หอบฝันมาหลังฮ้านจนว่าฮอดเดี๋ยวนี้ ก็เกิดการปรากฏการณ์ที่ว่า YouTube บ่แม่นแต่ช่องเดียวมีหลายช่องครับที่ลุกขึ้นมาเว้าถึง น้องอุ๋งอิ๋งในเวลานี้ผมก็ถือว่าเป็น เอิ้นว่า นะผมนี่ก็ เอิ้นเอิ้นว่าพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำซะนะครับ ฉายาเนี่ยพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำเพราะว่าเจ้าของเองเคยอยู่กับหมอลำมา ตั้งแต่ถือว่าเป็นเด็กน้อยนะอายุสิบกว่าขวบเท่านั้นที่ผมเริ่มเข้าสู่วงการไปเป็นนักดนตรีให้วงหมอลำซึ่งก็ ฝึกนำกันอันนี้นำกันมานะครับเพียงแต่ว่าผมในยุคนั้นผมบ่เลือกที่จะเป็นหมอลำผมเลือกเป็นนักดนตรีนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นแค่เด็กน้อยตาดำๆผู้หนึ่งนะครับในการมาเป็นหมอร้องหมอลำนะครับอายุน้อยเฮาก็เลยอยากให้กำลังใจให้เพิ่นเข้มแข็งให้เพิ่นสู้ต่อไปนะครับ ฉะนั้น ช่อง YouTube ทุกช่องก็ถือว่าเฮามาให้กำลังใจเพิ่นเนาะบ่ว่าจะมาจากไสละนะช่อง YouTube มันมีหลายครับในประเทศไทยช่อง YouTube ที่มักหมอร้องหมอลำก็หลายเท่าที่ผมเบิ่งผมก็ติดตามของของทุกทุกท่านที่มาเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับถือว่ามีสาระมีความบันเทิง ฟังแล้วก็เพลิดเพลินม่วนนะครับผมเองก็ติดตามอยู่ทุกช่องคือกันช่องที่เพิ่นมาเว้าถึงเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งกระท่อมชมจันทร์ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่มาให้กำลังใจ สองพ่อลูกแห่ง วงการหมอลำในในยุคนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับปรากฏการณ์อัศจรรย์ปรากฏการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงปรากฏการณ์แห่งโลก YouTube นะครับมันเฮ็ดให้หลายคนอยากมีช่อง YouTube มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ สำคัญในประวัติศาสตร์ในครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นเวลานี้ก็ถือว่าเฮา มาให้กำลังใจนะครับสองพ่อลูกนี่ให้สู้ต่อไป นะครับเพื่อสร้างสรรค์ ผลงานเพลงต่อไปนะครับ ขอ อ่าให้ มีแต่สิ่งดีๆแล้วก็ให้เพาะให้บอสโจได้ถึงสองล้านวิวเด้อนะครับนั่นพ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนหมอลำนี่ก็สิขออนุญาต ไว้ส่ำนี้ก่อนโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับสินำเอาเรื่องดีๆมาเว้ามาบอกข่าวพี่น้องต่อไปนะครับสวัสดีครับ